สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีค่ำคืนของวันที่ 13 สิงหาคม 2564 นะครับ บ่าวอุบลคนม่วงสามสิบครับ มื้อนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ พามาไต้บักหอยเชอรี่ครับผม กะถ้าพร้อมแล้ว ออกไปลุยกันเลยครับ อยู่ทุ่งนาบ้านเฮาครับ นี่แหละครับ หม่องเฮาสิหาไต้ หอยเชอรี่ครับผม หาอยากหากินตามภาษาบ้านเฮานี่แหละครับ ครับผม ได้หลายครับ หอยเชอรี่ครับ หลายเติบอยู่ ไป แบบหลายเลย ครับผม สำหรับผลงานเฮามื้อนี้ก็ถือว่าหมานเติบอยู่นะครับ หลายเติบอยู่ ครับผม กะสำหรับมื้อนี้กะลาไปก่อนครับ อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ